คำสั่งพื้นฐานอีกหนึ่งคำสั่งที่สำคัญนะครับ นั่นคือคำสั่ง Circle การเขียนรูปแบบของวงกลมนะครับ ใครที่เป็นสมาชิกห้องเรียนเขียนแบบออนไลน์ ก็เปิดแบบฝึกหัดที่ สามจุดสาม ขึ้นมานะครับ ในคอร์สเรียน AutoCAD สองพันยี่สิบหก อยากให้ลองทำตามนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะสมัครสมาชิกรายเดือนแค่ สามสิบห้า บาทก็สมัครเข้ามาได้นะครับ ในห้องเรียนนี้มีมากกว่า สิบสอง คอร์สเรียนให้เรียนกันนะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของการเขียนวงกลมโดยการกำหนดรัศมีกันนะครับ
AutoCAD สองพันยี่สิบหก กับคำสั่ง C Circle การเขียนวงกลมนะครับ คีย์ลัดคือ C นะครับ ทดลองพิมพ์นะครับ C กด Enter ไปหนึ่งครั้ง เราสามารถคลิกจุดที่เราต้องการสร้างได้เลยนะครับ ค่าแรกถ้าเราป้อนจะกลายเป็นค่ารัศมี ในที่นี้ผมจะทดลองใส่ ยี่สิบ นะครับ กด Enter ไป จากนั้นทดลองสร้างใหม่นะครับ โดยกดปุ่ม Space Bar ทดลองคลิกจุดที่ต้องการสร้างนะครับ ก่อนป้อนค่าเราพิมพ์ D กด Enter นะครับ จากนั้นค่าที่ใส่จะเป็นค่าเส้นผ่าศูนย์กลาง ผมจะใส่ สี่สิบ Enter ไป จะสังเกตว่าการป้อนค่าของ สอง ตัวนี้จะได้ชิ้นงานเท่ากันนะครับ นี่คือคำสั่ง C หรือการเขียนวงกลมนะครับ